สหรัฐจัดหนัก ทรัมป์สั่งคว่ำบาตร2บริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ของรัสเซีย หวังบีบปูตินให้ยุติสงครามในยูเครน รายละเอียดเชิงลึกและบทวิเคราะห์ 1. เกมการเมืองโลกที่ไม่มีใครยอมใคร ผู้เล่นหลัก เรื่องนี้เกี่ยวกับสองมหาอำนาจหลักคือ สหรัฐอเมริกา ภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และรัสเซีย ภายใต้การนำของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน เป้าหมายของสหรัฐ เป้าหมายชัดเจนคือ การกดดันรัสเซียให้ยุติสงครามในยูเครนที่ยืดเยื้อมานาน เครื่องมือใหม่ ล่าสุด รัฐบาลสหรัฐได้ประกาศมาตรการที่เรียกว่าการคว่ำบาตร sanctions ต่อ 2 บริษัทน้ำมันและก๊าซธรรมชาติยักษ์ใหญ่ของรัสเซีย ซึ่งเป็นแหล่งรายได้สำคัญของประเทศเลยครับ 2. ทำไมต้องคว่ำบาตรบริษัทพลังงาน พลังงานคือเส้นเลือดใหญ่ ต้องเข้าใจก่อนว่าน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ คือสินค้าส่งออกหลัก และเป็นเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจของรัสเซีย การคว่ำบาตรบริษัทเหล่านี้โดยตรง ก็เหมือนกับการตัดท่อน้ำเลี้ยงหลักๆ ของรัฐบาลรัสเซียนั่นเอง ผลกระทบที่คาดการณ์เมื่อถูกคว่ำบาตรบริษัทเหล่านี้จะถูกตัดขาดจากระบบการเงินสากล ธนาคารหรือสถาบันการเงินทั่วโลกจะหลีกเลี่ยงการทำธุรกรรมกับบริษัทที่ถูกคว่ำบาตรทำให้การซื้อขายน้ำมันทำได้ยากขึ้น ถูกจำกัดการเข้าถึงเทคโนโลยี อาจรวมถึงการถูกจำกัดการนำเข้าเทคโนโลยี เครื่องมือ หรืออะไหล่ที่จำเป็นในการขุดเจาะและแปรรูปน้ำมัน รายได้ลดหวบ สุดท้ายแล้วจะนำไปสู่การขาดแคลนเงินทุน และลดความสามารถของรัฐบาลรัสเซียในการใช้จ่ายเพื่อสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารในยูเครน 3. เบื้องหลังและประเด็นที่น่าสนใจ การยกเลิกซัมมิตข่าวนี้มาพร้อมๆ กับรายงานที่ว่าการประชุมสุดยอดซัมมิตระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์และประธานาธิบดีปูติน ที่ถูกวางแผนไว้ก่อนหน้านี้ถูกยกเลิกไปแล้ว ทรัมป์ออกมาบ่นทำนองว่าการเจรจากับปูตินในเรื่องยูเครนนั้นไปไม่ถึงไหนหรือหยุดชะงักทำให้ต้องหันมาใช้มาตรการแข็งกร้าวแทน โอ้โห นี่มันเหมือนคู่ต่อสู้ที่คุยกันไม่รู้เรื่อง ก็ต้องใช้กำลังทางเศรษฐกิจเข้าช่วยเลยนะครับ การเดินตามรอย EU มาตรการคว่ำบาตรครั้งนี้ของสหรัฐเกิดขึ้นหลังจากที่สหภาพยุโรป EU ก็เพิ่งจะอนุมัติมาตรการคว่ำบาตรรอบที่ 19 ต่อรัสเซียไปเมื่อไม่กี่วันก่อน โดยรวมถึงการระงับการนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวด้วย นี่แสดงให้เห็นถึงการรวมพลังของชาติตะวันตกที่ต้องการใช้กลไกทางเศรษฐกิจเพื่อบีบให้ความขัดแย้งนี้สิ้นสุดลง 4. บทสรุปและสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ปฏิกิริยาของรัสเซีย แน่นอนว่ารัสเซียจะไม่นิ่งเฉย ต้องมีมาตรการตอบโต้กลับอย่างแน่นอน ซึ่งอาจส่งผลให้ราคาน้ำมัน และก๊าซธรรมชาติในตลาดโลกผันผวนขึ้นอีกได้ ตลาดพลังงาน มาตรการนี้จะสร้างความปั่นป่วนให้กับตลาดพลังงานโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทำให้ทั้งโลกต้องจับตามองว่า ราคาน้ำมันจะพุ่งสูงขึ้นไปอีกหรือไม่ และประเทศต่างๆ จะรับมือกับภาวะพลังงานแพงอย่างไร จุดจบของสงคราม คำถามสำคัญคือ การคว่ำบาตรจะรุนแรงพอที่จะทำให้ปูตินเปลี่ยนใจ และยุติสงครามยูเครนได้หรือไม่ หรือนี่จะเป็นเพียงแค่การเพิ่มความตึงเครียดให้กับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเท่านั้น คิดเห็นส่วนตัว เพื่อนๆครับ การคว่ำบาตรบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของรัสเซียรอบนี้ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ มันคือการอัดเข้าตรงท้องของเศรษฐกิจรัสเซียเลย เมื่อผู้นำคุยกันไม่รู้เรื่อง กาดสุดท้ายที่ถูกนำมาใช้ก็คือสงครามเศรษฐกิจนี่แหละครับ สิ่งที่เราต้องจับตาดูตอนนี้คือ ปฏิกิริยาของตลาดน้ำมัน และการตอบโต้จากเครมลิน รัฐบาลรัสเซีย มันจะส่งผลกระทบต่อค่าครองชีพของเราทุกคนแน่นอน ใครที่บอกว่าสงครามยูเครนอยู่ไกลตัว ข่าวนี้บอกเลยว่าไม่จริงครับ ติดตามสถานการณ์โลกอย่างใกล้ชิดกับผมนะครับ แล้วเราจะมาวิเคราะห์กันต่อว่าเกมนี้ใครจะชนะ เจอกันใหม่ข่าวหน้าครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ